มันคือเลยคือ
โอลิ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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอามาติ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 
ดิดิดิ
ฮะ
ยา เอ้ยเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ฝั่งเราได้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  ว้าว
ตัวโอ้โหนะครับ ตัวแบกเอกเลยครับ
น่ากินรับประทานเนี่ย น่ากินรับประทาน
นี่
นี่ห่อหมกปลา
นี่ห่อหมกปลา
เล็กๆครับ
ว้าวว้าวว้าว
พอเดอ อร่อยว่ะ
ทันแท้
ว้าวทำไมมันน่ารับประทานครับนาบหน่อยอ่ะ
น่ารับประชิมรับประทาน
แว่ในกาดนี่คืออะไร
รับประทานรับประทาน
มันคืออะไร สภาพสภาพสภาพ ดูครับทุกคน ดูวิธีการกินน้ำ สวาว
มาเดี๋ยว
ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ยโอ้ยฉันไม่เคยกินมาก่อนเลยฉันจะกินอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนดูดิ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนครับทุกคน อร่อยมากเลยให้เสียงภาษาคนโดยมนุษย์ ทุกคน เราคุยกันว่าเราจะจุดไฟเพื่อที่จะย่างปิ้งกล้วย
เอ๊ะ
แล้วเราไม่มี
เอ๊ะนาอูนาอูนี่
แล้วเราไม่มีไฟแช็กอะไรฮะทุกคนนี่ก็คือวิธีจุดไฟ แบบสไตล์คนป่า
เอ้ยนะคนนะคนนะคน
เฮ้ยมีกลิ่นแล้วเว้ย
กลิ่นไหม้เนี่ยกลิ่นไหม้
ได้เปล่าได้เปล่า
สองคนนี้คนนี้กันสอง
โอ้วัวเลยวัวเลย ว้าว ว้าวมันยังไม่ฟักกันเลย โอ้เครื่องเลยเครื่องเลยเครื่องเลย
ไม่ไม่ไม่เอานอนเลยอ่ะมาจ้ะ
คืออะไรเออ
เป็นได้หรอ มันฟอยรอบอันนี้ว่าอ่ะบ่ออ่ะจะเคมูเนาะมัน
ปล่อยแล้วแม่ในบ้านไปให้เราเอาโคพลาอย่างนั้นปล่อยแล้วเนี่ย
ว่าว่า อ๋อ
พลามาเนี่ย
อืม
เราชิดเราด้วยอ่ะ
นะครับผมแต่ละคน
ฟังให้อร่อยอ่ะลอยไหม
สีหน้าแบบสีหน้าแบบจริงจังมากเลยทุกคน
ไว้โคอย่างเนาะ
แล้วดูความจริงจังของแต่ละคนนะ ก่อนอื่นเราต้องถุยน้ำลายก่อนนะเพื่อที่จะทำการจุดไฟนั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคน
อาเตจัวตี
เอ้ย
เออขอโทษโทษ เออเสียแต่เราละ
เสียแต่เลยครับทุกคน
มาเล่นแล้วอ่ะ
สีโซนเนาะร้อนเลย
นี่ลอย
แต่มันมาดอกกี้อ่ะที่ละดอกดอกกี้น่ะ
จะได้ไหมเนี่ยทุกคนจะได้ไหมเนี่ย
วีเราเลิกพูดแล้วให้เราพลาเจ๋อ
โอเค
ทั้งสองคนก็ระดมความคิดทุกคนโอ้โหดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
เอ้จอ เอ้จออะไรได้นี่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 
สีหน้าแต่ละคนจริงจังมากเลยว้าว อืมเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาลองกันอีกครั้งหนึ่งดูซิว่ามันจะ ติดหรือเปล่า ไฟป่าของเรามันจะติดหรือเปล่า อืม วิธีการจุดไฟนะทุกคนแล้วดูสีหน้ามันนะครับเราต้องทำสีหน้าแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้บิ้ง
เนี่ยเหรอ
เออลงนะ
อืม
เขาขับรถลงยาอะไรอ่ะ
โอเคโอเคเอายังไงเอายังไงเอาอะไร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 
อืม
เอาค่ะ ว้า
ต้องลงนะ
อืมแค่นี้แค่
จะติดหรือไม่ติด
แค่นี้แค่นี้ ขึ้นเลยขึ้นเลย
อุลิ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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอามาติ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 
ติดติดติด
สอง
ฮะ
สองอะไร
ฮะ ฮะฮะไม่หรอก
ป่าป่าจะได้คือเอ๊ะคนโดนหรอ
ว่า อันนี้ไม่
เราจะมาไม่ทอยอย่างนั้นแบบวู
อืม
คือน่าฟลอนี่กี่มาแล้วทอดๆเจ้
อ่ะคุณให้กินมาต่อโอเคโอเค
ตัวเราได้
มาทุกคนจะเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้อันนี้โคเคที่กันนะ
อืม อืม มาขึ้นสมก่อนเนี่ยขึ้นเดี๋ยวมาเนี่ย อาบาลอยอย่างบายอ
อันนี้อ้วนเนี่ย อันนี้อ้วนเนี่ยคือคือจะใจนี่
ให้ดูสีหน้านะทุกคน
ขึ้นไป
นี่ มาเกมไม่อุ่นเลยว่าเรามาเลยแต่แม่นาย แม่ไม่ใจบ้านมาเกมไม่อุ่นเกมปะ
คือใจเลย
แกเรามาแม่แล้วเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
คือลีคือลีนะ คือลี
เฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
คือลีคือลีคือลีเรามามันแล้วตลอดเนี่ย คอยเรามามันแล้ว
วันนี้
ว่าอะไรเขาข้างเจ้
ป่าพูดน่าจะนะนะ
อืมหายใจเนี่ยเด็ก
เออบาลีบาลี
มาเนี่ยมาชอบอะไรอย่าง
ชอบไหมวันนี้เขาพอดี
ปลาแม่นาย ว้า มาแม่ดิอืม
ได้จะไปโก้แล้วกันแล้วตั้งวีทอง
สุดยอดไปเลย ว่าราชื่อแน่ว้าว อืม นี่จริงจังเกิน สีหน้าจริงจังเกิน ได้กับจือบี้ดิได้เกี่ยว ไม่มีพี่เบล อร่อยเตือนแล้วนะ โอ้ยเนาะ
ก็สิกันนะ
ว่า กูจะเอายังไงกับชีวิตดีเนี่ย คน ทุกคน ทุกคน
ดีแล้วเว้ย
ดีละดีละดีละเอฟเราเลยเอฟเราเลยเอฟเราเลย ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ถ้าหวีเหรอ
โอ้ย
โอ้ใช่ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นหรอ
โอ้ยป่าเข้าป่า
ค่อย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  ค่อยค่อย ไม่ไม่ชอบช่วยชอบให้อากาศเข้าเนี่ย เออ ดีแค่ดีแค่ แค่ละแค่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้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 ว้าวว้าวว้าว ว้าว ค่อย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  โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้ย
เฮ้ย
เย้
เร็ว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 
พอเราได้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  ว้าวว้าว ว้าว ว้าว
วางมาที่แล้ว
ว้าวครั้งแรกในชีวิตโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันรถนะ
เดี๋ยวมาเอาเสื้อเสื้อมาดิเสื้อมาดิเสื้อมาดิ
อ่ะพอตั้ง
ฮ่า
แกแก
อืมแต่มอบะผาจีแค่คว้าสภาพเลยตะเลยเนาะล่องลอยแบบ กว่า ป่าบ้านมาเราแม่มออีเนี่ย ตะเลยอีเด้อโอ้ยใจเนี่ยอีตะเลยนะหรอ
แล้วสุดสุดได้ผล
เออ
ที่เรามายังพอยัง
อืม ไป
ที่เราเบอร์ยังพอ
สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จจนได้ <laughs> เย้
ที่เราเบอร์ยังพอแล้วน้องวะ
อุ้ยรู้สึกดีใจรู้สึกอะไรเลย
ป่าภูมิใจเสียแหละ
มาคือ ที่เราพูดเราแจกไงฟัง
ผมก็
เออ
แต่หลุดๆนะพี่ไม่มาเจอที่หล่อจ้างก็แต่ว่าเราตีหรอวะ
อ่ะเอเราชื่อเราเนี่ยเนาะเอเราชื่อเราไปมาเนี่ยต้องใส่เราเคยพอดได้หรอนะ
ไอ้เราชื่อพอดี
แล้วก็ อ่ะเชื่อเราตะแกเนาะแล้วเอเราให้เราชี้อ่ะเอเราชี้ที่คอเนี่ยวะ
ไอ้เราชื่อเราชื่ออะไร เนี่ยเลยเขียนมาปังแน่
อืมตลอดเลย
อ่ะก็พูดอะไรแต่เสียหายเนาะ
อืมอืม
เราชื่ออะไรก็
ว้าวครั้งแรกในชีวิตการจุดไฟแบบธรรมชาติ แบบไม่ใช้ไม่ขีดไฟไม่ใช้ไฟแช็กทุกคน
ได้คือแฮนะ
ทุกคนนี่คือกองไฟกองแรกในชีวิตที่เราจุดแบบธรรมชาติโอ้ดูสิใช้ไม้อ่ะใช้ไม้ไผ่กับไม้ไผ่อ่ะแล้วก็ขูดขูดขูดให้มันแบบ มีสะเก็ดไฟออกมาทุกคน ว้าว ความภาคภูมิใจเลยทุกคนสุดยอด
นั่นแหละเคยยังพออ่ะ
ครับตอนนี้ครับโอ้โหกำลังจับปลาครับผมนี่ครับพี่วีเราเองครับ วิถีชีวิตแห่งธรรมชาติจับปลา
ขอละผัดดอกเว้ย ผัดดอกเว้ยอะไรกันนะ
คืออะไรเนี่ยพาโดเนี่ย พาโดละ
ผัดดอกเว้ย
นี่ครับนี่ครับกำลังไล่จับปลาแล้วครับ
ตอนไหนไหนแม่ชี้ก่อนเอาไป
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับนี่
มาเนี่ยโอ้ยชี้ก่อน
นี่ได้ปลาซิวปลาเล็กครับผม ในในโชว์ในขวดดิขวดที่
ไปไป เดี๋ยวพ่อน่ะสุดๆที่เขาไหนที่ผัดดอกบ่
ได้ไหมอุ๊ยโอ้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้นี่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  โอ้นี่ครับโอ้ได้ ตัว
ชี้บ่
โอ้โหนะครับ ตัวบักเอกเลยครับ <laughs> ตัวใหญ่มากเนาะ โอ้ได้ไปแล้วครับผม
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการปิ้งกล้วยกัน นี่เราจะเสียบไว้ข้างๆนี้เลย เอาไว้ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เลยลูกนะแล้วก็ใส่เลยปุ้ม นี่ อันนี้คือ การปิ้งกล้วยกับการนี่ เราก็รอต่อไปเรื่อยๆว้าวทุกคน
ตัวตัวกันเนี่ย
เปียกไปหมดแล้วอะ เมื่อกี้ลุยฝนมา ไปล้างวัตถุดิบนิดหน่อย โอ้แล้วก็ดูนะทุกคนอันนี้คือกล้วยปิ้งของเรานั่นเอง โอ้แล้วมีสองหาอะไรอยู่เนี่ย
โอ้
ฮะ
โห
อะไรบะผลาก็มีกลาก็มี
รอคลาอะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือขุดตะไคร้อยู่นะครับผม ว้าว ว้าวทุกคน มันสุกแล้วนะ มันไหม้แล้วด้วย ไม่ทันได้ดู เราจะมาลองชิมกันหน่อย ดูสิว่ามันจะ อ่า อร่อยขนาดไหน โอ้โห นี่ทุกคน โอ้โห
เดี๋ยวเรามีโอกาสชมโคตรใหญ่เลยไปดึง
เนาะ โอ้โหลองชิมลองชิม อย่าบูลลี่เล็บนะ ว้าว
เนี่ยพออาชีพละตีเดี๋ยวเราไปปลาแกเอาบัตรเลย ปีปีด้วยนะ
เฮ้ยเงา
ฮะ
ผมบอกเฮ้ยอ่ะ
อ่ะถ้าตีก็ได้หาหาโลกบุคคลเด้อ
อือหือ ลอง อร่อย อือหือ
อร่อยเลยแหละ
ฝนตกด้วย บรรยากาศแบบ
เนี่ยอันนี้
ได้เลยอ่ะ
นี่อะไรนะ
ทุกคน
โน้แจ๊
เดี๋ยวเราจะมาทำ เมนูอ่ะเตียวเตียวเมนูหรออะไรแกหรอ
เมนูนั้นเลย
ปลาห่อนึ่งย่างเผา แล้วก็ปิ้ง นี่รูปลาของเราที่เราได้มานะทุกคน ว้าวว้าวว้าว เราไปหาเมื่อกี้ตรงแถวทุ่งนานู่น แล้วเราก็ได้มาประมาณนี้นี่ทุกคนดูสิ ตอนนี้เราจะก็จะเอาเครื่องเครื่องในมันออกนะทุกคน แต่ว่าเครื่องในมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กองไฟของเราเดี๋ยวเราจะ เอาปลาที่เราได้มามาปิ้งย่างตรงนี้กันนะทุกคน นี่ทุกคน
ลองดูลองดู
ปลาเต้นปลาเต้นใช่เหรอ อ่ะได้เราดอกฮอเลย ว้าว นี่คือพ่อครัว พ่อครัวใจกล้าแล้วก็ พ่อบ้านใจเด็ด ว้าว
แค่ว่า
อือหือ
นี่นี่
ทัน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 
โอ้ย
ว้าว
ไปได้กว่า
เน่เน่เน่ พี่โซแน่นอนแน่นอน
โอ้ย
โอ้ยคุยกันเหรอ
ว้าว สุกหรือยังเนี่ย มันสุกหรือยัง
น่ากินรับประทานเนี่ย
น่ากินรับประทาน ตลกยัง น่ากินรับประทานเฮ้ยสับใหม่แล้ว
มีไหนเอาฮะ
ขอบใจเราด้วย
อ่ะในมือได้
เอาคู่โดนด้วยหมอก้าเราจะใจเลยย่อ ไม่ได้ใช้คู่เติมปลา โอเคทุกคนอาหารเมนู ห่ออะไรนะห่อปลา นี่
นี่ห่อหมกปลา
นี่ห่อหมกปลา
เล็กๆครับ
ว้าวว้าวว้าว
เอาเรื่อง
ลอง ลองลองแหวกดูดิ ข้างในมันเป็นยังไง
อ่า
อ่า
นี่ครับ เนี่ยผม
ว้าว ว้าว
นี่มันใช่เหรอ
ว้าว อะไรนะน่าน่ากินรับประทานมาก
น่ากินรับประทานมากครับผม
ไม่เลย
ว้าวว้าวว้าว
อยากจะให้มาบีอ่ะ
อื้อหือ
ทอดเดอ อร่อยว่ะ
ทันแต่
โอ้ทอเดออร่อยว่ะ โอ้ได้มาสองคำแล้วน่ากินรับประทานทอเดออร่อยว่ะ
ว่าเชิญดอกเจอีซ่าฉันนะ
นอกเวียมา
แต่แต่ได้ยำเราค่ะถ้าพี่มันทอเดออร่อยว่ะ ทอเดออร่อยว่ะอืม
น่ากินรับประทาน
เรามาลองชิมกัน
โอ้ยไม่ได้ยกเลย
เนื้อว่านเหรอ
เวียเวียเวีย
เว้ยอืมให้กว่าน่ะ
ลองเวีย
ให้กว่าน่ะ
วิวิ
ให้กว่าน่ะ
เอาเปียเอาเปียเอาเปียมา
ให้กว่าน่ะแม่เว้ยนะ
อืมน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แม่สอเลย เอ้า
อืม
มึงก่อนแต่นะ
อืม
ทอเดออร่อยว่ะ
ทอเดออร่อยว่ะ
อันนี้
น่ากินรับประทาน
บอกแบบฟรีด้วย
ว้าว ว้าวเดี๋ยวจะลองชิมบ้าง นี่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  เนื้อเน้นเน้น
ไม่นะ
อืม
แบบลองชิมเนี่ย
อืม
อันนี้แบบขาดอีซ่าชุโมเจ็ดเนี่ย
แล้วผมว่าคืออะไรแต่ว่า
อันนี้ได้ละขาดชุโมอีซ่าเจ็ด
ว่าโอ้น้ำจิ้มรสเด็ดวิ่งเราผัดด้วย
ใครทำวะ
วิ่งเราผัดด้วย
ไอ้สองนี้แล้ว
สุดยอดไปเลยอ่ะนี่นี่นี่ อืม อร่อยเหาะ ว้าวหวานเจี๊ยบ
มันตรงนี้จ้ะ
ตอนแรกกินเผ็ดๆอ่ะ